หลายคนนะ มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเยอะมากเลยในประเทศไทยนะเนาะคือหนี้ครัวเรือนตอนเนี้ยของของประเทศไทยโอ้โหสูงมากๆเลย คือคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ คือเรื่องหนี้สินกับทรัพย์สิน เดี๋ยววันนี้จะผมจะมาพูดให้ฟังว่าอะไรอ่ะมันคือหนี้สินและอะไรมันคือทรัพย์สิน คือเรื่องเนี้ยไม่รู้ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้ใช่ไหมคุณจะใช้เงินบริหารจัดการเงินไปในในทางที่ผิดๆอ่ะผมยกตัวอย่างเอาเป็นหนี้สินก่อนก็แล้วกัน หนี้สินมันคืออะไรหนี้สินมันก็คือสิ่งของอ่ะที่มันเอาเงินของเราเนี่ยออกจากกระเป๋าเราเนี่ยทุกวันทุกเดือนทุกปีนะแล้วเราไม่ได้เงินกลับมาอันนั้นเขาเรียกว่า หนี้สิน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้านกันแล้วกันอะ สมมติวันนี้ถ้าเกิดคุณปลูกบ้านหรือคุณผ่อนบ้านอยู่ใช่ไหมคุณต้องดูก่อนด้วยว่าบ้านที่คุณอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณหรือเงินเข้ากระเป๋าเรา ถ้าเกิดบ้านอ่ะเอาเงินออกจากกระเป๋าเรา อย่างเช่น เรามีบ้านไว้สำหรับนอนไว้พักไว้อะไรเฉยๆอ่ะ บ้านมันไม่ทำเงินให้เราถูกไหมเราต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำแล้วก็ค่าขยะอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะต้องมีค่า renovate บ้านบ้างอะไร เพราะว่ามันต้องมีชำรุดสึกหรอถูกไหมอืมถ้าเกิดเราอยู่บ้านเฉยๆอ่ะมีบ้านไว้นอนมีไว้สำหรับพักผ่อนอย่างเงี้ยบ้านอ่ะมันจะเป็นหนี้สินทันที เพราะมันสามารถเอาเงินออกจากกระเป๋าเราได้ตลอดถูกไหมอ่ะแต่วันนี้ในถ้าคิดกลับกัน ถ้าเกิดคุณมีบ้านก็จริง แต่คุณเอาบ้านอ่ะไว้ทำมาหากิน อย่างเช่น เปิดร้านขายของอ่าเปิดร้านขายของ เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านอะไรก็ช่างเนี่ย ผมยกตัวอย่างสมมติว่าคุณมีหักลบกบหนี้แล้วคุณมีรายได้จากการที่คุณขายของที่ที่อยู่ที่บ้านของคุณอะเหลืออยู่สักวันละสองพันบาทถูกไหมอ่ะวันละสองพันนะ นั่นแหละ เดือนหนึ่งก็คุณจะมีรายได้เข้ากระเป๋าประมาณหักลบกบหนี้ออกแล้วนะก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกหมื่นบาทเข้ากระเป๋าเรา อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่าบ้านเป็นทรัพย์สิน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอีกอีกอันหนึ่งก็แล้วกันรถยนต์ ถ้าเกิดวันนี้คุณซื้อรถใช่ไหมไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือซื้อเงินผ่อนนะซื้อเงินสดหรือซื้อเงินผ่อนก็ช่าง แต่ถ้าเกิดคุณมีรถอ่ะ ไว้สำหรับไปขับไปทำงานเฉยๆ ขับทำงานเฉยๆนะไม่ได้แบบว่า เอาไปทำมาหากินหรืออะไรก็ช่างแต่คุณต้องรู้ก่อนว่า วันเนี้ยเงินที่มันเป็นรายรับของเราอ่ะที่เราได้มา มันได้จากไหน ถ้าเกิดเงินมาได้จากการที่คุณไปทำงาน แสดงว่ารถอ่ะเป็นหนี้สิน เพราะว่ารถมันไม่ได้สร้างเงินให้เรา เรามีหน้าที่แค่ขับมันไปทำงานถูกไหมแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่มีรถเราไปได้ไหมเราก็ไปได้นี่อาจจะนั่งวินมอไซค์นั่งรถเมล์นั่งรถตู้ หรือจะอะไรก็ช่างไปได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งสมมติว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีรถใช่ไหมแต่คุณใช้รถอ่ะในการหาเงินคือทำธุรกิจไปเจรจาต่อรองธุรกิจหรือใช้รถในการค้าขายส่งของเนี่ยอ่ะอย่างนั้นรถมันจะเป็นทรัพย์สินของคุณ คุณคุณฟังให้ดีนะ ถ้าเกิดคุณมีรถไว้สำหรับขับไปทำงานที่คุณจะต้องไปเป็นพนักงานประจำหรือไปทำอะไรก็ช่างอ่ะที่มันไม่เกี่ยวกับรถอ่ะมีหน้าที่แค่ขับไปทำงานเฉยๆอ่ะอ่ะรถอ่ะมันจะเป็นหนี้สิน แต่ถ้าเกิดคุณใช้รถ ทำมาหากินขายของทำธุรกิจไปเจรจาต่อรองอะไรช่างรถมันคือทรัพย์สินนะแยกให้ออกนะระหว่างหนี้สินกับทรัพย์สินเห็นไหม คือคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ คนส่วนใหญ่จะคิดว่า ฉันมีบ้านบ้านเป็นทรัพย์สินของฉัน มันจะเป็นทรัพย์สินต่อเมื่ออะไรรู้ไหมต่อเมื่อที่คุณขายออกไปแล้วมันทำกำไรให้คุณ นั่นแหละมันจะเป็นทรัพย์สินหรือเป็นสินทรัพย์ คือสมมติคุณซื้อบ้านมาล้านหนึ่ง พอคุณขายบ้านได้สักล้านห้าอ่ะนั่นแหละคุณก็ได้ประมาณห้าแสนบาท เป็นกำไรนั่นแหละมันคือทรัพย์สิน หรือคุณมีบ้านแล้วเอาบ้านคุณอ่ะไปปล่อยเช่า อ่าได้ค่าเช่าสักเดือนละสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างนั้นอ่ะบ้านอ่ะจะเป็นทรัพย์สินแต่ถ้าเกิดคุณมีบ้านเฉยๆนะไว้นอนไว้พักเฉยๆบ้านมันจะเป็นหนี้สินทันทีเพราะยังไงก็ช่างมันจะเอาเงินออกจากกระเป๋าเราตลอดเวลาถูกไหมอ่าคุณอย่าเข้าใจผิดนะผมเห็นหลายคนมากเลย มีบ้านคิดว่าเป็นทรัพย์สินอายกตัวอย่างอย่างที่ดินก็แล้วกัน ที่ดินนะถ้าเกิดคิดจริงๆอ่ะมันก็เป็นทรัพย์สินของเรา ทรัพย์สินของเรานะแต่ถ้าเกิดเป็นที่ดินเปล่าๆสมมติคุณซื้อที่ดินเปล่าๆใช่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันไม่มีรายได้เข้ามาถูกไหม มันก็จะเป็นหนี้สินเพราะคุณจะต้องเสียค่าภาษีที่ดินทุกปีถูกไหมแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณมีที่ดินใช่ไหมคุณไปทำการเกษตรปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นคุณก็ต้องลงทุนเพิ่มถูกไหมแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าที่ดินน่ะมันไม่สามารถ ทำเงินให้คุณสิ่งที่ทำเงินให้คุณก็คือพืชผลผลิตที่คุณปลูก คุณต้องแยกแยะให้ออกนะอ่านั่นแหละที่ดินมันเป็นเหมือน เครื่องมือเฉยๆแล้วคุณก็เอา พืชผลที่ปลูกการเกษตรอ่ะแล้วก็เก็บเกี่ยวมานั่นแหละแล้วก็ได้เงินจากพืชผลแต่ถามว่าถ้ามันไม่มีที่ดินทำพืชผลมันก็ทำได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมคือสองอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ ร่วมกันเหมือนเป็นหุ้นส่วนกันนะพูดง่ายๆระหว่างที่ดินกับ พืชผลการผลิตทางการเกษตรอ่ะแต่ก็อย่างว่าแหละเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็ มันก็อย่างที่เห็นเนาะ เราไม่พูดดีกว่า ถ้าเกิด คุณเข้าใจเรื่องนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละมันทำให้การบริหารจัดการเงินของคุณนะมันดีขึ้นคุณก็ต้องรู้ว่าวันนี้คุณมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายออกไปเท่าไหร่ใช่ไหมนั่นแหละคือผมไม่อยากให้หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยมันสูงไปมากกว่านี้พยายามนะครับคือใช้เงินยามตามที่จำเป็นแล้วก็ใช้เงินอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็แบ่งเงินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ไปลงทุนที่มันสามารถใช้เงินลงทุนแล้วก็ให้เป็นเงินออกมานั่นแหละครับมันจะทำให้เงินเข้ากระเป๋าเราโดยที่แบบว่าอัตโนมัติที่เขาเรียกว่า passive income นั่นแหละเนาะอ่าถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับระหว่างเรื่องหนี้สินกับทรัพย์สินนะครับคุณก็เซฟเก็บไปดูได้หรือจะแชร์ออกไปหรือจะเอาไปบอกต่อกับคนที่คุณอยากจะบอกก็ได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงชีวิตครับไปพร้อมกันครับ